คุณพระบุญบาปสภาพฟันฉัน สวัสดีค่ะ Immychi ชิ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  วันนี้นะคะ อิมจะพาทุกคนไปที่ Clinic ทำฟันที่บริสเบนนะคะ เป็น Clinic หมอฟันเออเป็นคนออสซี่นั่นแหละ แต่ว่าเหมือนเขามีแฟนหรือว่าภรรยาสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นคนไทย เพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างจะเป็นมิตรกับคนไทยนิดนึง ไม่นิดนึงก็เป็นมิตรกับคนไทยเยอะอยู่ เพราะว่าเราสามารถพูดภาษาไทยแล้วเขาก็แปลฟังให้เราได้นะคะ แปลฟังคืออะไร <laughs> เขาก็แปลให้เราได้น่ะ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคนไหนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในภาษาอังกฤษของตัวเองนะคะ ก็สามารถไปทำฟันที่ Clinic นี้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวอิมจะลองไปดูว่า เอ๊มันจะเป็นยังไงนะคะ ไปพาทุกคนไปดูบรรยากาศว่า Clinic ที่นี่เนี่ย มันต่างจากที่ไทยหรือเปล่านะ ไปกันยี่ งงมากว่าจะปิดกล้องทำไมนะคะ อันนี้เราก็จะกำลังลงลิฟต์ไปนะคะ ไปกันดีกว่าต้องไปขึ้นรถบัสก่อน เย่วันนี้ลิฟต์ก็ไม่มีคนเหมือนเดิมฮู้ฮู้ ถ้าลิฟต์มีคนก็จะแบบว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วก็แบบเขินๆนิดนึงดูกระป๋องกระเป๋า งงมากโอ้ยคนเข้ามาแล้วไง เมื่อกี้อิมนั่งหนึ่งเก้าหกมาแล้วก็มาลงตรง Baker Street ไนน์นะคะ แล้ว Clinic หมอฟันมันก็อยู่ตรงนี้เลยทุกคน ตาดาน Clinic หมอฟันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นชื่อภาษาไทยเลย ชื่อหมอฟันนะคะ หมอฟัน dental อ่าแล้วทีนี้เขาก็จะมีรหัสให้กด เออ มันต้องกดศูนย์หนึ่งเจ็ด ให้เขาเปิดประตูให้ เราก็เข้ามาได้แล้ว แล้วเราก็จะเห็นมีคนไทยนั่งรออยู่นะคะ อันนี้นะคะ Clinic หมอฟัน คนไทยในบริสเบน เดินเข้าไปกันไปรอข้างใน เปิดประตู แล้วก็มีซุปเปอร์มัมไม่ใช่ซุปเปอร์มัมโจ๊กโจ๊กอะไรสักอย่าง แล้วตอนนี้อิมก็มานั่งรออยู่ข้างในนะคะทุกคน มีคนนึงเข้าไปข้างในห้องและคนที่เขานั่งรออยู่เมื่อกี้นะคะ <laughs> โอ้พอดีเพื่อนแชทมา อ่านแล้วตลกเออมันมีคนหนึ่งนะเข้าไปรออยู่ข้างในแล้ว อิมก็ต้องรออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็คือ late ไปประมาณ สิบ นาทีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะวันนี้อิมไม่ได้มีงานแล้วก็ไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้นอิมก็สามารถนั่งรอได้แบบชิลๆ แล้วก็หมอฟันที่นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นหมอฟันคนออสซี่เนาะ แต่ว่าเขาจะมีผู้ช่วยเป็นคนไทยนะคะ ซึ่งอิมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นแบบเป็นภรรยาหรือว่าเป็นแฟน แต่ว่าการทำฟันที่นี่น่ะ เขาจะไม่ปิดหน้าเราด้วยทุกคน ที่ไทยเขาจะมีแบบผ้าปิดหน้าเนาะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่ปิดหน้านะคะ เขาจะมีโทรทัศน์อยู่ข้างบนน่ะให้เราดูในระหว่างที่เราทำฟันด้วย แล้วก็มีอีกอีกจอหนึ่งน่ะอยู่ข้างข้างหน้านะคะ แต่ว่าวันนี้อิมไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเอาผ้าปิดตาแล้วน่ะ ลูกค้าแบบว่าคนไข้เขาจะวิตกกังวลว่า เอ๊ะ ตอนนี้คุณหมอเขาทำอะไรกับฟันเราอยู่นะ เขาก็เลยไม่อยากเอาผ้าปิดตานะคะ เขาก็เลยเปิดโล่งโจ้งไปเลย แล้วเราก็นั่งดูหนังไป แล้วเขาก็จะมีแบบสแกนฟันให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้สภาพฟันเราเนี่ยมันอุบาทขนาดไหนนะทุกคน แล้วฟันอิมก็คือสภาพอุบาทมากเลยตอนนี้ ความจริงน่ะอิมมาแล้วนะคะ รอบนึง แต่ว่าครั้งที่แล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่ารีบ มาครั้งที่แล้วน่ะมาทำฟัน ตอนแรกอิมจะเอาเหล็กดัดฟันออก แต่ว่าทีเนี้ยคุณหมอเขาแนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาออกเลยดีกว่า เพราะว่าฟันข้างในอิมมันยังไม่ติดกันนะคะ มันแบบมันยังมีช่องว่างช่องแคบอยู่นิดนึง คุณหมอเขาก็เลยแบบเออเดี๋ยวค่อยเอาออกดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาบอกให้อิมดัดต่ออีกสิบสองเดือน อิมก็เลยคิดว่าอิมน่าจะไม่ดัดต่อถึงสิบสองเดือนหรอก ถ้ามันติดกันแล้วเมื่อไหร่อิมก็จะเอาออกนะคะ แล้วพออิมไม่ได้เอาออกปั๊บอิมก็ต้องดัดต่อ แต่ว่าที่นี่พอดัดฟันใหม่น่ะ เขาไม่ได้ถอดเหล็กดัดฟันทุกอย่างเราออกนะคะ เขาจะดัดต่อ <laughs> แล้วอิมน่ะมี bracket ที่มันหลุดอันนึงนะคะ จากที่ดัดมาจากที่ไทยตั้งแต่เดือนมกราแล้วอิมก็เคยเออใช่ อิมก็ยังไม่เคยไปหาหมอฟันเลย แล้วก็มาหาหมอฟันครั้งนี้ที่แรกครั้งนี้ครั้งมาหาหมอฟันที่นี่ครั้งแรกนะคะ เขาก็เลยดัดต่อให้เอาอันที่หลุดน่ะ เขาก็ซ่อมอันที่หลุดให้เนาะ เอาอันใหม่มาใส่นะคะ แล้วก็ติดลวดใหม่ แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้ลวดที่เขาดัดให้น่ะ มันดันไปทิ่มเหงือกอิมทั้งสองด้านเลย มันก็เลยเคี้ยวข้าวแบบลำบาก มันเจ็บมากเลย พอเคี้ยวข้าวไปปั๊บ ไอ้เหล็กมันก็จะทิ่มเข้าไปในเหงือกนะทุกคน อิมก็เลยมาให้เขาแก้ให้นะคะ อิมดัดไปอาทิตย์ที่แล้วประมาณวันวันเสาร์ เออ อิมดัดไปวันเสาร์นะคะ อิมก็เลยมาได้คิวอีกทีหนึ่งวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์แล้ว อิมต้องอยู่กับเหล็กดัดฟันที่มันทิ่มเหงือกนะ อาทิตย์หนึ่งนะ แล้วก็ค่าเสียหายนะคะ ที่อิมจ่ายไปครั้งที่แล้วก็คืออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ <laughs> เราต้องจ่ายเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ถ้าอยากทำฟันที่นี่ ถ้าเพราะฉะนั้นนะ ถ้าใครมีแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ ให้ทำฟันจากที่ไทยให้มันเสร็จๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเปลืองเงินที่นี่ อิมก็รู้สึกแบบว่าเปลืองเงินมากเลย ก็เลยจะรีบๆทำให้มันติดแล้วก็จะถอดเหล็กออก อิมไม่อยากใส่เหล็กแล้วอะ เวลาพูดก็มันเหมือนคนแบบ คนฟันหลออะ เหมือนคนฟันหลออ่ะ แล้วเราจะมาดัดฟันในอายุสามสิบ อิมก็แบบ ไม่อยากดัดแล้ว โอเค เดี๋ยวอิมจะพาทุกคนไปดูข้างในห้องนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า แต่อิมจะต้องไปขอเขาก่อน อัศจรรย์ใจ
อ๋อที่เมืองไทยเขาปิดอ๋อเลย ค่ะเดินทางดี
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อิมก็อยู่ที่ห้องแล้วนะคะ อิมก็มาถึงที่ห้องและอิมก็จะมาสรุปให้ฟังว่าเอ๊ะราคามันเป็นอะไรยังไง ในกรณีของอิมเนาะมันไม่ได้ต้องถอดเหล็กดัดฟันนะคะ คุณหมอเขาก็เลยให้ดัดต่ออยู่ที่เดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วต้องดัดอีก สิบสอง เดือนเนี่ยแต่ว่ายังไงอิมก็จะไปเอาออกก่อน สิบสอง เดือนอยู่แล้วแหละ <laughs> มันแพงไปน่ะ สี่ร้อยห้าสิบ สิบสอง เดือนน่ะ แพงกว่าการดัดแบบไฟแบบไฟ <laughs> แบบไฟไม่ใช่แพงกว่าการดัดแบบใสอีก เพราะแบบใสมันแค่ประมาณแบบพันเก้า สองพันเองนะคะ อันนี้แบบ สี่ร้อยห้าสิบ แค่สองเดือนก็เก้าร้อยและสี่เดือนก็พันแปดและเกินไปและเกินเบอร์ไปแล้ว อิมก็คิดว่าน่าจะดัดแค่ประมาณแบบสองครั้งพอแล้ว อิมก็จะถอดออก ส่วนในกรณีของเพื่อนอิมนะคะ เพื่อนอิมก็คือไปหาคุณหมอเดียวกันเลย แล้วก็ได้ถอดเหล็กนะคะ เอ่อ ราคาค่าถอดจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะ ก็จะทั้งได้ถอดเคลียร์ฟันอะไรทุกอย่างหมดเลย แล้วก็มีรีเทนเนอร์ให้ เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าถึงจะดัดต่อไปมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจให้ถอดออกดีกว่า การจองคิวของ Clinic เนี่ยไม่ค่อยยากนะคะ เพราะว่าเราก็แค่ติดต่อเข้าไปหรือว่าโทรเข้าไปเลยก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นพี่คนไทยเนาะไม่ต้องแบบ เอ้ย มีความตื่นเต้นกลัวจังเลยจะไปจองคิวยังไงดีนะ อันนี้เขาเป็นคนไทยเขาก็คุยกับเราได้แบบค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะคะ ถ้าเราไม่รู้ศัพท์คำไหนเราก็บอกพี่เขาช่วยแปลให้ก็ได้ เพราะว่าอิมก็ไม่รู้เยอะเลยอะหลายคำที่เกี่ยวกับพวกแบบคำศัพท์เฉพาะทางนะคะ อิมก็ไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆ ที่อิมบอกไปอิมทำฟันไปตั้งแต่วันเสาร์ แล้วอิมก็ต้องมาแก้ฟันวันศุกร์นะคะ แต่ความจริงมันมีคิวเร็วกว่านั้นก็คือคิววันพุธ แต่อิมน่ะดันไปต่างเมืองนะคะ ไปสวนสนุกที่โกลด์โคสต์มา <laughs> แล้วอิมก็เลยไม่ว่างแล้วก็เลยจะต้องมาแก้ไขวันนี้ ซึ่งอิมเข้าไปในห้องแล้วก็คุณหมอเขาก็เงียบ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 ให้นะคะ ประมาณห้านาทีก็เสร็จแล้ว ขึ้นไปนอนเตียงยังไม่ได้ทันแบบว่าเตียงร้อนเลยอะ เตียงยังเย็นๆอยู่เลยอะ แล้วก็ออกมาเสร็จแล้ว แล้วคุณหมอเขาก็บอกว่า เออให้ระวังการกินหน่อยนะ เออกินเบาๆกินช้าๆระวังเหล็กหลุดอีก แต่ว่าความจริงนะตอนที่ดัดออกมาเสร็จแล้วนะมันหลุดเองนะคะ มันอิมยังไม่ได้กินอะไรเลย อิมเคี้ยวด้านขวาแต่ว่าด้านซ้ายมันก็หลุดไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่าไอตอนแรกน่ะ ตอนที่ทำจากไทยมันจะไม่มี bracket ตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่แบบฟันข้างในสุดตรงข้างล่าง แต่พอพอมาที่ออสแล้วคุณหมอเขาติดไอตัวนั้นให้ พอติดตัวนั้นปั๊บเวลาแบบทำการทำอะไรต่างๆ ข้างในอ่ะมันยากมาก เพราะว่ามันอยู่แบบข้างในสุดเลย คุณหมอเขาก็ต้องมาแง้งแง้งปากออกนะคะ มันก็เลยหลุดง่ายนะคะ ส่วนด้านขวาก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงหลุดเหมือนกัน เพราะด้านขวาไม่ได้ติดตัวข้างในสุด อืม หรือว่าอิมกินเยอะเกินไป อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่หรอกว่าคนกินได้น้อยจะตายไป Clinic อันนี้จะอยู่ระหว่าง Fortitude Valley นะคะ แล้วก็ New Farm เหมือนแบบอยู่กึ่งกลางเลยนะทุกคน อิมก็เลยค่อนข้างที่จะไปสะดวกไหม ก็ไปสะดวกแต่ตอนขากลับเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่ารถบัสไปถึงที่หออิมเนี่ยมันไม่มี มันต้องเดินอีกสิบนาทีนะคะ ตอนที่เดินเข้าไปตอนแรกๆหา Clinic ก็จะงงๆหลงทางหน่อยเพราะว่ามันแบบเป็นตึกเรียงกันหมดทุกตึกเนาะ แต่ว่ามันจะแบบมีเลี้ยวเข้าไปอย่างเงี้ย อิมก็เลยหาไม่เจอตอนแรกวันที่อิมไปอิมก็เดินไปเดินมาเลยนะคะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเหมือนกัน แต่ว่าพอหาเจอแล้วก็หาเจอเลย <laughs> เอียงวะเออก็นั่นแหละ พอหาเจอแล้วก็หาเจอเลยนะคะ แล้วก็กดรหัสเข้าไปแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอิมจะทิ้งที่อยู่เอาไว้ให้นะ เผื่อมีคนไหนอยากไปทำฟันตามที่เออ Clinic นี้นะคะ แบบมีปัญหาอะไรก็ได้ปัญหาแบบอยากอุดฟันถอนฟัน ขูดหินปูน ดัดฟันต่างๆ blah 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 นะคะ ก็ไป Clinic นี้ได้เลย เดี๋ยวที่อยู่อิมจะทิ้งเอาไว้ตรง description นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย